สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
เนี่ย ก็ช่วยกันแชร์ไปให้ถึงนายกนะครับก็ฝากนายกเศรษฐานะครับเนี่ยตอนหาเสียงก็บอกและแก้มาตรา112ก็ฝากนักร้องด้วยช่วยไปร้อง นายกเศรษฐาเนี่ยอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็บอกแก้มาตรา112แก้ค่าเนี่ยนะครับผมดูใน TikTok มาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะมีคลิปมีอะไรก็มาตรา112แก้อุ๊งอิ๊งอ่ะแก้เศรษฐาล่ะแก้ นะครับและประเทศเราก็ย่ำแย่ย่ำแย่ นะไปทุกวันนะครับฝีมือการบริหารของนายกเศรษฐาก็ยังไม่ได้เป็นที่พอใจของประชาชน นะครับอันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะฮะ นโยบายต่างๆที่หาเสียงไว้ ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะตอนนี้ก็หนักครับ สถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้พี่น้องประชาชนอดอยากปากแห้ง นะประเทศก็ นะตกต่ำลงไปทุกวันทุกวันตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหาร ก็แก้อะไรไม่ได้ก็รอจะกู้เงินมาแจก คนละหมื่นก็กู้ไม่ได้มันจะติดคุกติดตาราง เพราะว่าปปช.ก็เตือนแล้ว นะครับเพราะนั้นเรื่องเศรษฐกิจนี่หนัก ก็ฝากไปยังท่านนายกเศรษฐานะครับผมเข้าใจว่าท่านเป็นคนเก่งนะฮะแต่การเข้ามาบริหารประเทศคราวนี้ของท่านนั้น ประเทศชาติตกต่ำเศรษฐกิจ ทรุดลงไปเรื่อยๆทรุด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  จนประเทศจะชิบหายอยู่แล้วครับก็ฝากท่านนายกดูแลว่า นะอย่ารอจะกู้เงินอย่างเดียวครับไม่มีหนทางอื่นหรือไงครับ วันๆพูดอย่างเดียวว่าประเทศวิกฤตวิกฤตเหมือนสาปแช่ง ประเทศตัวเอง นะ นายกบริหารประเทศเหมือนสาปแช่งประเทศตัวเองเหมือนไม่อยากทำอะไรปล่อยให้มันวิกฤตไปเรื่อยๆนะครับนะวิกฤตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะชิบหายกันหรือเปล่าครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากท่านนายกนะครับลองไปพิจารณาด้วย นะข้าวของก็แพงครับนี่สาวเมืองเหนือบอกของก็แพงครับ กระทรวงพาณิชย์ไปคุมด้วยนะครับราคาสินค้า ข้าวปลาอาหาร ผู้คนไม่มีจะกินจะแดกกันแล้วจะทำยังไงครับ นะเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกเนี่ย ก็ไม่มีจะกินจะแดกกันแล้วนะครับข้าวของก็แพงอยู่กันไม่ได้ นะครับ นะของแพงหมดเลยครับเอายังไงดีครับ ชั้น14ก็ยังนอนโรงพยาบาลเหมือนเดิมคำตอบก็ไม่มีใครจะประท้วงจะประเทิงก็ช่างแม่งมันไปกูก็จะนอนอยู่ชั้น14อันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ นะความเหลื่อมล้ำนะครับก็เศรษฐีไม่ต้องติดคุกคุกมีไว้ขังคนจนก็ยังก้องกังวานอยู่ในหัวของประชาชน นะครับ <coughs> นะครับยังอยู่ในหัวของประชาชนนะครับว่า คนที่ชื่อทักษิณ ทำผิดกฎหมายติดคุกติดตารางโกงชาติบ้านเมืองก็ไม่ต้องติดคุกติดตารางก็นอนชั้น14ไปใครจะด่าจะสาปจะแช่งก็ช่างแม่งกูไม่สนใจ ซอฟต์พาวเวอร์ อุ๊งอิ๊งลูกชายทักษิณ ก็ซอฟต์พาวเวอร์ก็ถูกโจมตีว่า วันๆก็ ถูกตั้งคำถามว่าจะเอาเงินภาษีมาโฆษณาชวนเชื่อจุดพลุ จัดอีเวนต์ เอาเงินภาษีมาละลายแม่น้ำหรือเปล่า อันนี้ก็ถูกตั้งคำถามนะฮะล่าสุดก็คณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นก็ลาออกยกชุด มีรายงานข่าวลือทำนองว่า นะโอเคแต่งตั้งเข้าไปก็ไม่ได้เป็นเห็นหัว ของคนที่จะมาทำ เรื่องซอฟต์พาวเวอร์แต่อย่างใด นะพวกลูกน้องของ ข้าราชการนักการเมืองก็เอาอกเอาใจเจ้านายวันๆเน้นอย่างเดียวที่จะเอาเงินภาษีมาละลายแม่น้ำนะครับแล้วก็จัดอีเวนต์จุดพลุแล้วก็จบประเทศชาติไม่ได้หาอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวจริงเท็จก็ต้องตรวจสอบลาออกกันยกชุด ก็แสดงให้เห็นว่า นโยบายซอฟต์พาวเวอร์แม่งไปไม่รอด แฟชั่นไม่มีหาในวันๆก็จะเอางบประมาณเนี่ยมาจุดพลุ โฆษณาจัดอีเวนต์แล้วก็จบไปเงินภาษีคนไทยไม่มีจะกินจะแดก นะครับอันนี้ก็เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ นะครับก็เป็นข่าวนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วรัฐบาลชุดนี้ ในฐานะผมประชาชนคนหนึ่งนะไม่ได้เลือกเพื่อไทยแต่อยากจะฝากนะครับไอ้สิ่งที่คุณขี้โม้ขี้คุยไว้ นะหลอกลวงประชาชนไว้แม่งทำหาอะไรไม่ได้ทุกอย่างค่าแรงขั้นต่ำก็ ไม่เป็นไปตามที่คุยเงินเดือนปริญญาตรีที่โม้ไว้ก็ทำไม่ได้ รถไฟฟ้าตลอดสาย20 บาทก็ทำไม่ได้เงิน 10,000 บาทแม่งก็ไม่มี ดังนั้นพี่น้องประชาชนก็มีความรู้สึกว่าโดนหลอกลวงหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นผมในฐานะเป็นประชาชนก็อยากจะฝากจะตาม นะว่านโยบายที่โกหกไว้ในช่วงหาเสียงเนี่ย จะสามารถทำได้จริงหรือไม่อย่างไรช่วยตอบประชาชนด้วยนะครับเงิน 10,000 บาท นะแล้วบอกว่าเข้ามาแล้วประเทศจะอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกวันนี้ไม่มีจะกินจะแดกกันแล้วจะว่าอย่างไรวันๆมีแต่เรื่องวิกฤตวิกฤต และนายกปัญหาในประเทศมากมายประชาชนก็ถามว่า เดินสายไปต่างประเทศ เสียเงินเที่ยวละ10 ล้าน20 ล้าน50 ล้าน ไปทำไมประเทศคนในประเทศไม่มีจะกินจะแดกกันอยู่แล้วไปทำไมเสียเงินเสียทองประเทศเราก็ยากจน นะครับนี่ประชาชนก็ฝากถามไปทำไม ไปต่างประเทศไปทำอะไรครับมันได้อะไรครับไปสวิตไปนู่นไปนี่บางคนก็ถามว่าไปเที่ยวหรือเปล่า หรือไปทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรต่างๆไหนล่ะครับใครจะมาลงทุนในประเทศไทยมีบ้างไหมครับ ไม่มีครับ นะสนับสนุนการท่องเที่ยว ก็ปรากฏว่า นะการท่องเที่ยว นะคนที่ได้ประโยชน์คือประเทศจีนประเทศไทยได้ประโยชน์ไหม นะครับ ฟรีวีซ่าเนี่ยมันสะดวกสำหรับคนไทยที่เขาอยากไปเที่ยวต่างประเทศ คนต่างประเทศคนจีนก็ไม่ได้มีการเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มแต่อย่างใด เพราะเมืองไทยถูกตั้งคำถามถึงความไม่ปลอดภัยคนก็ไม่อยากมาเที่ยวเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะพี่น้องครับจะได้ถึงไปถึงหูนายกเศรษฐานะครับ ผมที่มาเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนช่วยตอบคำถามด้วย นะแล้วก็ เวลาตอบคำถามเนี่ยไม่ใช่จัดอีเวนต์แถลงข่าวต้องเอาผลงานมาให้ดูด้วยครับ นะประชาชนก็อยากดูผลงานเขาเหม็นขี้ฟันนานแล้ว นะฝากพรรคเพื่อไทยนะเขาเหม็นขี้ฟันเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ เปิดการมองเห็นกันให้เต็มที่หุ้นก็ตกหนักทุกวันครับนี่เขาบอกมาเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์นะ นะครับหุ้นก็ตกครับ แม่งแย่ไปหมดนะ ในตลาดหลักทรัพย์นอกตลาดหลักทรัพย์แม่งชิบหายแย่ไฟแนนซ์ประกาศขึ้นดอกเบี้ย นะการกู้เงินอะไรต่างๆใครจะซื้อบ้านซื้อรถยากไปหมดดอกเบี้ยก็แพง แต่แบงก์กำไรดีแต่คนไม่มีจะกินจะแดก เอาไงดีครับพี่น้องครับ นะ อันนี้นะครับฝากท่านนายกนะหุ้นก็ตกคนรวยแม่ง ก็แย่หุ้นก็ชิบหายนะคนจนก็ไม่มีจะกินจะแดกกัน นะครับ ระบบการเมืองไม่เสถียร พรรคก้าวไกลก็จะโดนยุบอีก 99.99 โดนยุบแน่ เพราะว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีสั่งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก้าวไกลก็ไม่รอด อันนี้เราพูดกันตรงไปตรงมานะครับผมเองก็เลือกก้าวไกลมานะแต่ผมอยากจะฝากไปถึงก้าวไกลนะครับว่า ยังไงไงเขาก็ยุบพรรคก้าวไกลแน่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก้าวไกลต้องทำคือตั้งพรรคใหม่เตรียมคนรุ่นใหม่ไว้มาเป็นหัวหน้าพรรค มาเป็นสสใหม่เพราะว่าคนเก่านี่ก็ต้องหายไปหมดเลยประมาณ40กว่าคนเนี่ยหายเกลี้ยง ต้องสาบสูญแน่นอนแล้วครับ เพราะว่าธงมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ พอศาลสั่งยุบพอสั่งยุบปุ๊บเนี่ย มันก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารพรรค10 คนก็ไปหมดคนดังๆอ่ะพิธาก็เรียบร้อยนะครับ นะไม่สามารถจะมาเป็นอะไรได้แล้วอ่ะ นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแม่งแย่หมดเข้ามาแชร์ด้วยครับแชร์ไปถึงนายกด้วยนะครับ หนักครับตอนนี้ครับ นะแล้วก็หนี้ในระบบก็แก้ไม่ได้การทวงหนี้ก็หนัก รัฐบาลก็ไม่รู้จะแก้ยังไงหมดปัญญาครับวันๆพูดอย่างเดียวครับเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจตกต่ำ 1.8 รัฐบาลนี้จะเป็นรัฐบาลที่แย่ที่สุด เศรษฐกิจตกต่ำที่สุด ตั้งแต่มีรัฐบาลมานะครับเอาลุงตู่มาบริหารดีกว่านะครับลุงตู่อยู่ไหนตอนนี้ต้องถามว่าลุงตู่อยู่ไหน ลุงตู่อยู่นี่นะครับตอนนี้คนก็ถามหาลุงตู่ครับ ลุงตู่มาทำดีกว่า ถึงแม้จะมองว่าเป็นเผด็จการทหารหรืออะไรต่างๆแต่ผมว่านะเขาก็ยังกล้าคิดกล้าทำกล้านำนะไม่มีนโยบายประชานิยมไอ้นี่ก็ลดไอ้นี่ก็แจกไอ้นี่ก็เป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้พักชำระหนี้ มานะนโยบายเหมือนกับส่งเสริมให้คนโกงหรือเปล่าคนเบี้ยวหรือเปล่า นะครับนี่นะครับก็ผมเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนสิ่งที่ผมพูดเนี่ยแม่งเรื่องจริง อะไรที่แม่งไม่ใช่เรื่องจริงก็ช่วยตอบด้วย นะครับ นะ นะครับเนี่ยใครๆก็บอกว่าลุงตู่ยังดีกว่าอย่างน้อยยังแจกคนละครึ่ง นะครับไม่มีการคดไม่มีการโกง นะลุงตู่ยังชัดเจนกว่า นะครับ นะแอปกระเป๋าตังค์ดีที่สุดครับ นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์การเมืองตอนนี้มันก็ทำให้บ้านเมืองเราชิบหายกันเนี่ย นะวันๆไม่มีหาเลยนักร้องแม่งก็ บางคนแม่งก็ตบทรัพย์ นะ บางคนถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์เช่นพี่ศรีพี่เจ๋งอย่างเงี้ยโดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์หลักฐานแม่งก็แน่นพี่ศรีแม่งก็หายหัวไปแล้ว นะครับนักร้องแม่งก็กลายเป็นนักตบทรัพย์ไป นะพี่เจ๋งก็กลายเป็นนักเคลียร์ไป นะนักน้องตูนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็กลายเป็น นักทวงหนี้ไปทวงหนี้ท่าน อะไรวะ ท่านอธิบดีกรมการข้าวทิบดีโจ นะ คอรับท่านแม่งก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปตรงไหนแม่งก็มีแต่การคดการโกงงดนะประเทศชาติแม่งจะอยู่กันยังไงวะ พี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะครับ รายการพี่เดย์นี่แม่งจะเหลือรายการเดียวแล้วที่จะมาคุยเรื่อง อะไรที่ประเทศชาติแม่งจะได้ประโยชน์เนี่ย ไม่เหลือแต่รายการพี่เดย์ เข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันกดไลค์กดแชร์กันไป โปรโมทเพจพี่เดย์ให้ด้วย นะบ้านเมืองแม่งก็แย่นะครับไม่รู้จะทำยังไงครับ นะครับนักร้อง ตอนนี้แม่งก็ไม่ต้องทำหาเลยรับจ้างยื่นคำร้องยุบพรรคบ้างร้องคนนั้นคนนี้อะไรต่ออะไรต่างๆเต็มบ้านเต็มเมืองแม่งหาแดกกันเต็มไปหมด อาชีพที่หาแดกดีที่สุดในยุคนี้คือรับจ้างร้อง นะครับพอร้องเสร็จนะพอรู้ว่าข้าราชการคนไหนแม่งโกงตำรวจทหาร นักการเมืองก็ตบทรัพย์แม่งซะ นะ ตบทรัพย์คืออย่างต่ำๆก็3 โล 3 โลก็3 ล้านไม่มีจ่ายก็2 โลก็ได้2 โลไม่ได้ก็นะโลครึ่งก็ได้คือเดี๋ยวนี้นักร้องต่างๆแม่งก็หาแดกกันแบบนี้ เพราะอาชีพอื่นมันหาแดกไม่ได้แล้วข้าราชการแม่งก็โกงกันอธิบดีก็โกงผู้บัญชาการก็โกงคือแม่งโกงไปหมดนายกอบตอบจเทศบาลแม่งโกงกันหมด มันเลยเกิดอาชีพนักร้องครับไปหาข้อมูลการโกงมา พอโกงเรียบร้อยก็เอามึงเอาข้อมูลมาเพราะว่ามึงจบด็อกเตอร์มึงมีความรู้มึงใกล้ชิดมึงเอาข้อมูลมาข้อมูลการโกงก็มาให้นักร้อง นักร้องก็มาให้นักเคลียร์ แล้วแม่งก็ตบทรัพย์กันรวยเลยครับ คือแทนที่แม่งจะไปรู้ข้อมูลมาแล้วมาแก้มาปราบปรามการทุจริตไอ้ชิบหายแม่งก็กลายเป็นเครื่องมือในการหากินหาแดกกันเต็มไปหมด นะครับแม่งโกงกันทุ่งหยอบยะยอมย่า เนี่ยพี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นเนี่ยเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วย สงสารลูกหลานเราจะเอาที่ไหนกินที่ไหนแดกครับนี่ประชาชนก็แสดง นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับประชาชนจะตายห่ากันหมดแล้วครับ ได้นะครับนี่ครับนี่ประชาชนแสดงความคิดเห็นนะผมก็อ่านครับ ทำกันเป็นทีม นะร้องกันจนรวยประชาชนซวย นะอธิบดีคนไหนปลัดกระทรวงคนไหนผู้บัญชาการคนไหน นายกอบต.นายกเทศมนตรีคนไหนคดโกงแม่งมีข้อมูลมาแม่งก็ไปร้อง เอาข้อมูลไปให้นักร้อง นะนักร้องเสร็จก็ไปแถลงข่าวใช้นักข่าวเป็นเครื่องมือแบ่งกันทำมาหาแดกไปหลังจากนั้นก็มีนักเคลียร์ จ่ายเถอะครับ นะท่านอธิบดีจ่ายเถอะครับผมจะต่อรองให้3 โลเหลือ2 โล2 โลไม่มีจ่ายก็โลครึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะให้อีกคนหนึ่งมาคอยทวงนะครับ แม่งกลายเป็นพวกอาชีพไปหมดหาแดกกันเป็นทีม นะครับ นักกฎหมายก็เป็นศรีธนญชัยไร้จรรยาบรรณตีความแม่งไปเรื่อยๆนะตีความไปหมด นะอะไรอะไรแม่งก็จะยุบพรรคยุบพรรคยุบพรรคตัดสิทธิ์ยุบพรรคตัดสิทธิ์วันๆแม่งไม่มีหาเลยครับ เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามึงลงเลือกตั้งมึงก็สู้ก้าวไกลไม่ได้ ก็วิธีการเดียวที่มึงจะเล่นงานก้าวไกลได้ก็คืออะไรนะมึงก็ดูว่าเขาเป็นไง แต่งกายไม่เรียบร้อย ขาดคุณสมบัติบ้างละถือหุ้นสื่อบ้างละ นะนโยบายล้มล้างการปกครองบ้างละหนีทหารบ้างละนี่คือเป็นวิธีการในการต่อสู้ของนะอำนาจรัฐบางคนหรือนะครับคือเวลาลงเลือกตั้งอะคือลงยังไงเนี่ย นะครับมึงก็สู้ก้าวไกลไม่ได้มึงก็ใช้วิธีการร้องเรียนไปนะ แต่งกายไม่เรียบร้อย นะครับแล้วก็อะไรเตะเมีย เมาแล้วขับหนีทหารเนี่ยตอนนี้หนีทหารกำลังมาแรงเลย2 คน 3 คนก็ไปร้องเขาหนีทหาร นะครับแล้วก็กระจายข่าวปั่นข่าวกันไป นะอันนี้ก็คือปัญหานะครับว่าคือลงเลือกตั้งยังไงเขาไม่เลือกมึง นะอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย นะพวกมึงจะไปสั่งไปอะไรต่างๆไปยุบไปอะไรเขาเนี่ยไปร้องให้เขายุบยุบเสร็จเขาก็ไม่เลือกมึงอยู่ดี นะครับให้พวกก้าวไกลติดคุกกันหมดอะไรต่างประชาชนเขาก็ไม่เลือก พวกมึงหรอกจริงไหมครับพี่น้องครับ ยุบก้าวไกลเสร็จก็ไปตั้งพรรคใหม่ นะ ชื่อพรรคก้าวให้พ้นสมมตินะ หรือว่า ก้าวต่อไปก็แล้วแต่ นะยังไงไงเขาก็ไม่เลือกพวกมึงหรอกเขาก็เลือกก้าวไกลเหมือนเดิมเนี่ยนะถึงแม้ว่าคนเก่าจะเล่นการเมืองไม่ได้มีสสใหม่มาเขาก็เลือก อุดมการณ์ของก้าวไกลของอนาคตใหม่จริงไหมครับพี่น้องครับ นะถ้าใครเห็นด้วยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยอย่าดูกันอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การจัดรายการทางโซเชียลมีเดียไม่ใช่เรื่องง่าย มันปิดกั้นการมองเห็น เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่พี่น้องแหละครับอยากจะให้สิ่งที่พี่เดพูดเนี่ย มันกระจายไวรัลไปก็ต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับก็ยกมือไหว้นะครับ นะรายการนี้ไม่ใช่รายการหาแดกไม่ได้รับบริจาค นะไม่ได้รับตบทรัพย์ต่างๆไม่ใช่รับจ้างแฉหาแดกอะไรไม่มีเป็นรายการที่ให้ความรู้ นะความรู้ล้วนๆเลยที่พูดเนี่ย แต่การพูดการจาอาจจะกวนส้นตีนสักหน่อยแต่ไม่มีอะไรตรงไปตรงมาอะไรที่กูพูดแล้วมันไม่ตรงเนี่ยก็แย้ง เพราะกูก็รับฟังได้เพราะกูไม่มีประวัติไม่มีแผล นะกูไม่ใช่อธิบดี นะจะมาตบทรัพย์จะมาเปิดเผยความลับอะไรไม่มีถ้าใครจะมาเผยนะเดี๋ยวกูจะให้ของลับแม่งไป ถ้าใครบอกว่าจะเปิดเผยความลับพี่เดนะความลับของกูมีอย่างเดียวคือหำ นะก็คือของลับนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครแม่งจะมาแฉกูนะกูจะเอาของลับตีกระบาลแม่งสักทีหนึ่ง นะครับนี่ยังไม่ได้แดกไวน์นะถ้าแดกเข้าไปแล้วจะหนักกว่านี้ จุกรู รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กัน ไม่ใช่ทิพหายดูกันอย่างนี้เลยดูกันอย่างเดียวอะไรแม่งปิดกั้นกันมองเห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลย นะครับรายการนี้ตรงไปตรงมานะไอ้พวกอธิบดีทั้งหลายเนี่ยแม่งก็โดนตบทรัพย์ก็เพราะอะไรเพราะไอ้ชิบหายมึงโกงชาติบ้านเมืองไอ้ผู้บัญชาการมั่งผู้กำกับมั่ง ท้องที่แม่งมีบ่อนแม่งก็จะมีนักร้องไปบอกเฮ้ยผู้กำกับ มึงรับมาเท่าไหร่เดือนละ500,000มึงให้กู 10% เดือนละ 50,000 คือ ไอ้พวกไอ้ผู้กำกับผู้การผู้บัญชาการอธิบดีนายกอบตไอ้พวกเหล่านี้ ที่แม่งต้องยอมให้โดนตบทรัพย์ก็เพราะอะไร คือเพราะมึงระยำไง นะเพราะความระยำของมึง นะครับความเลวความอะไรของมึงมึงก็ต้องตกเป็นเครื่องมือเขาส่วนไอ้พวกนักร้องมันก็หาแดกมันรู้เนี่ย ที่นี่ตำรวจคนนี้ นายกอบตคนนี้ อธิบดีคนนี้แม่งหาแดกงบประมาณหัวเฮอ อย่างเมื่อวานนี้ผมไปออกรายการสแตนดาร์ด นะไปออกสแตนดาร์ดนะครับ ก็ไปพูดคุยกับพี่วีระสมความคิด พี่วีระก็เล่าให้ฟัง บอกว่า ทนายเดชา ผมเนี่ยมีคนมาร้องเรียนนะ เป็นมาร้องเรียนมานักร้องแม่งตบทรัพย์ไปตั้งหลายสิบล้านน่ะ แต่พอถึงเวลาจะเอาเรื่องแม่งไม่กล้าเพราะอะไรเพราะแม่งทุจริตจริงเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับ นะมันก็เสียเงินเสียทองให้นักร้องไปเยอะเพราะไอ้นักร้องแม่งรู้ว่าไอ้ส้นตีนเนี่ยแม่งโกงชาติบ้านเมืองแม่งทุจริต แม่งก็ไปไถเงินไปทีละเป็น10 ล้านพี่วีระแกเล่าให้ฟัง นะแล้วแม่งก็ไม่กล้าเอาเรื่องเพราะคนระยำเนี่ย ฝนตกอะไรฝนอะไรฝนตกขี้หมูไหลใช่ไหมคนจันไรมารวมกัน คนหนึ่งหาข้อมูลมาได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วกูพบแล้วว่าแม่งโกงเอาไปให้นักร้อง ไอ้นักร้องมันก็รู้จักนักข่าวแม่งก็ไปยืนแถลงข่าวที่สภา แล้วก็พูดจาข่มขู่ว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกูจะไปร้องเรียนที่ปปช.นะมึงจะต้องหมดอนาคต เพราะฉะนั้นมึงจ่ายให้กู10 โล นะ บางคดี80 โล100 โลหลังจากนั้นก็มีนักเคลียร์ก็คนที่เข้าทำเนียบบ่อยๆนะเดินเข้าเดินออกทำเนียบพอโดนจับในทำเนียบก็โวยวายเอ้ยทำไมต้องมาจับในทำเนียบ นะ อ้าวก็มึงเป็นลูกน้องของคนในทำเนียบมึงก็โดนก็มึงไปทำมาหากินหาแดกในทำเนียบไปก่อกรรมทำชั่วอะไรต่างๆตำรวจก็ต้องไปจับในทำเนียบไม่ว่ายศใหญ่ยศเล็กก็จับแม่งมาแล้วประจานแม่งให้ยับ นะทำเนียบรัฐบาลทำไมจะจับไม่ได้จับได้ คนชั่วคนเลวตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองไปอยู่ในทำเนียบเคยเห็นไหมตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองอ่ะก็ยังจับได้เลยอ่ะ พี่น้องจำได้ไหมเขาจับตัวเหี้ยจับตัวเงินตัวทองได้ตั้งหลายตัว นะจับตัวเหี้ยจับตัวเงินตัวทองในทำเนียบเยอะแยะไปเพราะว่าทำเนียบเราเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้ตรวจบัตรละเหี้ยก็เข้าไปได้จริงไหมครับพี่น้องครับ ตัวเหี้ยก็เข้าทำเนียบได้ตัวเงินตัวทองก็เข้าได้ นะ ดังนั้นคนบางคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะก็ไม่ต่างกับตัวเหี้ยเพราะเข้าไปทำอะไรเข้าไปตบทรัพย์ ไปรายงานผู้หลักผู้ใหญ่บ้างผมตบทรัพย์สำเร็จแล้วนะครับ มีจ็อบใหม่ไหมครับไปหาเศษอาหาร เป็นไอ้พวกหมาขี้เลื้อนแบบที่ท่านรองเต่าบอกว่าไอ้พวกนี้มันพวกหมาขี้เลื้อน นะครับ นะทำเนียบรัฐบาลใครๆก็เข้าได้ตัวเหี้ยก็เข้าได้ครับ ไม่ต้องมีบัตรหรอกครับ นะบางคนก็อ้างว่าผมโดนปลดแล้ว นะแต่ว่าเขาก็ทำบัตรให้ผมแม่งก็เป็นไงเจ้าหน้าที่แม่งก็เหี้ย ไอ้คนที่โดนปลดแล้วแม่งเข้าไปได้แม่งก็เหี้ยพอกันข้างในทำเนียบนี่แม่งเต็มไปด้วยเหี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่น้องว่าไงเห็นด้วยกับผมก็เป็นไงจุกรูเห็นด้วยก็จุกรูกันนะครับ นะยกนี้แม่งเหี้ยมันเข้าไปได้ยังไงนะครับคืออยากจะฝากท่านนายกรัฐมนตรี นะครับป้องกันไม่ให้อย่าให้เหี้ยเข้าไปในทำเนียบ อย่าให้เหี้ยเข้าไปในสภา นะที่ผมพูดในเหี้ยเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะบางคนบอก บอกว่าเป็นเหี้ยผมเลยครับผมเสียหายครับ แล้วมึงคือไอ้หน้าเหี้ยหรือเปล่าล่ะ จริงไหมครับจุกรู จุกรู นะครับ นะสภาเนี่ยอย่าปล่อยให้เหี้ยเข้าสภา ทำเนียบกันเหมือนกันอย่าปล่อยให้เหี้ยเข้าผมเห็นเนี่ยเขาจับเนี่ยเขาเอาสามง่ามมาจับนะจับเหี้ยจับตัวเงินตัวทองกันเยอะแยะ มันเยอะนะครับไม่ควรปล่อยเหี้ยเข้าสภาเยอะ ไม่ทำเนียบก็เหมือนกันยั้วเยี้ยไปหมดเลยเนี่ยเขาบอกเนี่ยยั้วเยี้ยเลยเนี่ย นะครับก็ฝากไว้นะครับเนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยวันนี้ขอเล่นพวกการบ้านการเมืองก่อน นะเห็นดีงามเห็นดีเห็นงามกับผมด้วยก็แชร์ครับไม่ใช่เห็นดีเห็นงามนี่ก็แบบเป็นไง ดูเฉยๆแล้วใครแม่งจะมาดูกูล่ะ นะก็เนี่ย ก็ช่วยกันแชร์ไปให้ถึงนายก นะครับก็ฝากนายกเศรษฐานะครับ เนี่ยตอนหาเสียงก็บอกแล้วแก้มาตรา112ก็ฝากนักร้องด้วยช่วยไปร้อง นายกเศรษฐาเนี่ยอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็บอกแก้มาตรา112แก้ค่าเนี่ยนะครับผมดูใน TikTok มาเยอะแยะมากมายเนี่ย นะมีคลิปมีอะไรก็มาตรา112แก้ อุ๊งอิ๊งอ่ะแก้เศรษฐาล่ะแก้ ก็ไปร้องด้วยนะ นักร้องทั้งหลายไม่ใช่ว่าจะเล่นแม่งแต่ละเล่นแต่ใครเนี่ยก้าวไกล เนี่ยแม่งเล่นแต่ก้าวไกลตัวนี้เลยก้าวไม่ไกลเลยที่หายสะดุดล้มเลยนะเดี้ยงไปแล้วโดนไอ้ล้มล้างการปกครอง อะไรอะบ่อนเซาะบ่อนเซาะกูเป็นทนายมา39 ปีปีนี้แล้ว กูยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับ นะคำพูดแปลกๆทางกฎหมายนะบ่อนเซาะ บ่อนเซาะอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้มันแปลกๆศัพท์อะไรแปลกๆนะ คือยุคนี้มันมีอะไรแปลกๆนะอะไรที่เราไม่เคยเห็นแม่ก็เคยเห็นนะยุคนี้ นะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ท่านเป็นศาลเกี่ยวกับการเมืองอ่ะพูดแล้วต้องยกมือไหว้เดี๋ยวก็ติดคุกอีกอ่ะ พูดถึงศาลก็ไม่ได้ประเทศเราเนี่ยแม่งมีปากก็เหมือนมีตูดอ่ะ พูดหาแล้วก็ติดคุก อย่าวิจารณ์ศาลในทางเสียหายจำคุก1 เดือนปรับ 50,000 ก็เวลาพูดถึงศาลก็ขออนุญาตพนมมือนะ ผมได้ฟังคำพิพากษาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีคำอะไรที่แปลกๆมาเยอะเช่นบ่อนเซาะ ผมก็ไม่รู้แม่งแปลว่าอะไรต้องเข้าไปเปิดในพจนานุกรมเลยเดี๋ยวว่านะเปิดดูหน่อยนะบ่อนเซาะ มันคืออะไรวะบ่อนเซาะ มันอะไรของมันก็ไม่รู้คือเราเป็นคนไทยเราก็ไม่เคยเจอนะลองเปิดดูหน่อยเนี่ยนะบ่อนเซาะเคยแต่เจอแต่บ่อนการพนัน นะบ่อนเซาะนะบ่อนเซาะ กูก็งงเหมือนกันมันแปลว่าอะไรกัน นะบ่อนเซาะเดี๋ยวดูนะ บ่อนเซาะกูเคยแต่เข้าบ่อน งงวะเนี่ย มันไม่รู้อะไรของมันเดี๋ยวนี้ มันก็มีคำแปลกๆนะครับก็ขออนุญาตพูดถึงนะครับอย่าจำคุกผมเลยนะครับท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปล่อยผมนะครับ อะไรนี่บ่อน